เจรอครับทุกคนวันนี้จะมาพาพวกเรามารู้จักกับค่า Timeconstant ที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์สะสมพลังงานคือตัวนี้นะครับตัวเก็บประจุค่า Timeconstant มันหาได้ยังไงและมันมีวิธีการคำนวณอย่างไรนั้นมาดูกันเลยครับ เรามาดูผลตอบสนองของตัวเก็บประจุตัวนี้นะครับ capacitor เวลาที่เราต่อแหล่งจ่ายไฟซึ่งขณะนี้ผมใช้เป็นวงจร bridge ธรรมดานะครับใช้ไดโอด bridge ตัวเดียวต่อไฟบวกลบเข้าไปนะฮะต่อผมแตะเลยนะครับบวกลบ ปั๊บเข้าไปแบบนี้จะสังเกตว่าหลอด แอล อี ดี ซึ่งเป็นโหลดของตัวเก็บประจุในขณะนี้นะครับสว่างจ้าและมิเตอร์เข็มขึ้นที่ประมาณสิบห้าโวลต์นะครับทีนี้ผมลองเอาแหล่งจ่ายไฟออกปุ๊บออกมาอย่างนี้ครับจะสังเกตว่าเข็มมิเตอร์ค่อยๆตีลงมาและหลอด แอล อี ดี ก็ค่อยๆเป็นไงฮะรีค่อยๆจะดับไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับ เวลาคงตัวนะฮะหรือ time constant ใช่ไหมฮะ แอล อี ดี เริ่มที่จะดับแล้ว และโวลต์ก็จะเป็นไงฮะ ค่อยๆตกลงมาอ้าวหมดแล้วเนี่ยนี่แหละครับคือคุณสมบัติของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะลองปุ๊บเข้าไป นี่ฮะ นี่นะครับ สว่างแต่ถ้าผมแตะเลยนี่ฮะก็คือ R เป็นศูนย์ ลัดวงจรนะลัดวงจรก็จะทำให้ ตกลงมาเร็วนะครับนะอีกครั้งหนึ่งครับชาร์จประจุเข้าไปนี่ฮะแบบนี้ นี่แล้วก็ปล่อยไปสักพักหนึ่งมันก็ค่อยๆตกเข็มก็ค่อยๆตกลงมาอย่างแบบแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็คือ ค่าคงตัวเวลา อันนี้เป็นผลตอบสนองของวงจร R R C นะครับ R C ขนานต่อขนานกันแบบนี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปนานๆนะทีนะครับเวลาผ่านไปนานๆแบบนี้นะ แรงดันที่ตกคร่อมในตัวเก็บประจุเนี่ยจะคายพลังงานให้กับตัว R ตัวนี้นะครับแต่การลดลงของมันคายพลังงานอย่างที่ทดลองให้ดูนะครับมันจะลดลงเป็นฟังก์ชัน exponential ลดลงช้าเร็วขึ้นอยู่กับค่า time constant นะครับก็คือค่านี้ ซึ่งวงจร R C ค่า time constant มีค่าเท่ากับ R คูณ C นะครับ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับอันนี้คือค่า time constant เรามาดูผลตอบสนองของมันที่เวลา t เท่ากับศูนย์นะครับวงจร R C ถ้า t เท่ากับศูนย์คือตำแหน่งนี้ t เป็น infinity คือมาฝั่งนี้ นะครับถ้า t เท่ากับศูนย์แทน t เท่ากับศูนย์เข้าไปนะครับปรากฏว่า เลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับยกกำลังศูนย์มันจะเป็นหนึ่งอย่างเช่น e ตัวนี้จะมีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด ยกกำลังศูนย์ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณ วี โอ ก็จะได้ วี โอ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ที่ทดลอง วี โอ ก็คือ สิบห้า โวลต์ นะครับที่ต่อไปคือที่เวลา t เข้าใกล้ infinity นะครับ t เข้าใกล้ infinity เราลองแทน t เข้าใกล้ infinity ดู T เท่ากับ infinity นะครับลบ E ยกกำลังลบ infinity นะครับ ถ้าเอามาไว้ข้างล่างกับเลขยกกำลังจะเป็นบวกนะครับตามคุณสมบัติของเลขยกกำลังเพราะนั้น E คือค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด ยกกำลัง infinity มันก็ยิ่งมากขึ้นนะเป็น infinity เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หารด้วยอะไรที่เยอะๆมันก็จะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นแรงดันเมื่อเข้าใกล้ infinity จึงเป็นศูนย์โวลต์ครับได้จุดนี้ครับ นะครับทีนี้เมื่อเราได้จุดสองจุดนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราเอาจุดสองจุดนี้มาพลอตกราฟขีดเป็นเส้นตรงมาหากันแบบนี้นะครับเพราะว่าการลดลงของ พลังงานที่สะสมในตัวเก็บประจุมันจะไม่ลดลงแบบนี้มันจะลดลงเป็นฟังก์ชัน exponential นะครับมาดูครับ เอาละครับนี่นะคือของที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับคือ การลดลงของมันจะลดลงไปตามค่า time constant ตัวนี้นะครับซึ่งวงจร RC จะมีค่าเท่ากับ R คูณ C สังเกตว่าถ้าค่า RC นะครับมีค่ามากๆกราฟหรือว่าตัวเก็บประจุจะคายพลังงานช้าๆเหมือนตัวเก็บประจุที่คายพลังงานเป็นเส้นกราฟสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเส้นประสีน้ำเงินเนี่ยจะค่อยๆลดลงช้าๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่า RC หรือค่า time constant นะครับมีค่าน้อยนะครับ RC นะครับมีค่าน้อยๆกราฟมันก็จะลงเร็วขึ้นแบบนี้นะครับเป็นสีดำและแน่นอนถ้าหากว่าเป็นทึบๆแบบนี้นะครับหมายความว่าผมลัดวงจรเมื่อกี้ลัดวงจรคือ R ตัวต้านทานเป็นศูนย์เป็นไงฮะแรงดันจากที่เป็น วี โอ เท่ากับสิบห้าโวลต์เมื่อกี้ ตกตุ๊บลงมาเป็นศูนย์โวลต์ทันทีเลยเพราะว่าพลังงานนะโดนลัดวงจรช็อตหายไปหมดเลยนะครับโอเคไหมครับนี่คือวงจร RC ที่เรากำลังพิจารณาเรื่องของค่า time constant ค่า time constant หรือค่าคงตัวเวลาของวงจร RC ก็คือหาได้จากสมการนี้ครับเอา R คูณ C โอเคนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเรื่องของค่า time constant หรือวงจร RC นะครับหรืออุปกรณ์สะสมพลังงานตัวเก็บประจุนี่เองครับที่มันสะสมพลังงานเอาไว้ ดังนั้นนะครับ ใครที่มีคำโดนถามหรือว่าผู้ที่เขาไม่ทราบถามพวกเราเกี่ยวกับว่าเอ๊ะทำไมถอดเครื่องปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าออกไปแล้วเนี่ยยังคงมีไฟหรือยังโดนไฟดูดอยู่อย่างเช่น ทีวีเป็นต้นนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยยกตัวอย่างตัวเองเลยนะครับที่ซ่อมเครื่องเสียงซ่อมทีวีอยู่เนี่ย เขาถอดให้ถอดฝาครอบออกนะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในแผ่นปริ้นหรือในทีวียัง มีไฟสามารถดูดนะเป็นอันตรายต่อเราได้นี่แหละครับก็คือมันยังมีไฟค้างอยู่นะครับก็คือ ค่า time constant ตัวนี้นะครับนะเวลาผ่านไปนานๆก็จะหมดเองสำหรับคลิปนี้นะครับจะยังไม่มีโจทย์ให้ทำนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูโจทย์ข้อสอบเก่าเรื่องของ time constant ได้ใน playlist เรื่องของตะลุยโจทย์พื้นฐานวิศวกรรมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ฝากไว้แค่นี้นะครับเกียร์รอสำหรับค่า time constant วันนี้นะครับ อ่ะ